See if it push down on it now.
วิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเลื่อยเวลาที่เราตัดบางครั้งมันจะติดอยู่ที่ตัวไม้อะค่ะ มันจะต้องมีอุปกรณ์ใช้งัดขึ้น มันจะต้องมีอุปกรณ์ใช้งัดขึ้นมาค่ะ
Come on, get out of there. See if it push down on it now. No, jump up and down on it. Hey, now. Almost through.
ดูนะคะ นี่คือรากต้นไม้ค่ะ ที่โค่นลงมานะคะ รากใหญ่มาก แล้วเพื่อนๆดูสิคะลำต้น ที่ทอดและเพื่อนเขาได้ตัดเป็นท่อนๆนะคะ อยู่ทางด้านขวามืออะค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะต้องมาทำเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็ขนไปเก็บค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องตัดต่ออีกค่ะ อากาศเริ่มจะเย็นขึ้นเย็นขึ้นทุกวันแล้วค่ะ ต้องเตรียมพร้อมสำหรับไม้เอาไว้เผาค่ะ
I think that we leave it here and we split the stuff that's right here, and then we can hook the ATV.
ตอนนี้นะคะทอสกำลังคุยกับโจค่ะว่าหลังจากที่ขนไม้ชุดนี้เสร็จแล้ว ก็จะตัดต้นไม้อะค่ะ ตรงด้านขวามือค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เป็นท่อนเล็กๆ อันนี้ก็คือเครื่อง ทอนไม้นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โจอะค่ะ อาชีพของโจจริงๆแล้วก็คือเป็นช่างไม้อยู่แล้ว ฉะนั้นพวกอุปกรณ์ในการตัดไม้โจก็จะมีพร้อมค่ะ เครื่องนี้นะคะ ตั้งไว้ที่บ้านอ้อยประมาณ2อาทิตย์แล้วค่ะ เพราะเราใช้เวลาในการตัดไม้นานมาก เราจะทำกันในช่วงวันหยุดอะค่ะ เพราะโจก็มีงานประจำที่จะต้องทำ ไม่สามารถมาช่วยครอบครัวเราได้ <laughs> Have fun.
Move it up. That way we don't have to roll it as much. Get all black. They are. That ain't hurt my back either. Yeah.
บางทีนะคะ ถ้าเครื่องตัดไม้ไม่สามารถตัดไม้ออกได้ค่ะ ก็ต้องใช้ขวานในการช่วยค่ะ ออกแล้ว <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย กว่าจะได้ไม้แต่ละท่อนเอามาเผาในช่วงฤดูหนาวอะค่ะ เวลาที่โจกับท้อทำงานนะคะ จะต้องใช้ภาษามือค่ะ เพราะว่าเครื่องจักรดังมาก แล้วทั้งคู่นะคะ ก็จะใช้ earphone นะคะ ที่ป้องกันเสียงนะคะ ฉะนั้นทางเดียวที่จะสื่อสารก็คือภาษากายค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในการทำงานนะคะ คราวที่แล้วทอสทำนะคะ นิ้วสองข้างอะค่ะ โดนท่อนไม้ตีค่ะ ทำให้เป็นห้อเลือดอะค่ะ ไม้โอ๊กจะเป็นไม้ชนิดหนักนะคะ ไม้เนื้อแข็ง ดูสิคะ โอ้ยได้ยินเสียงไม้ไหมคะ ลั่นเลย แกรกต้องใช้แรงดันไม้ค่ะ ให้ติดกับเครื่องจักร เนี่ยค่ะ หลังจากที่ทอสนะคะ ได้ตัดต้นไม้เป็นท่อนเล็กๆกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องขนไม้จากตรงจุดที่เราตัดอะค่ะ ขึ้นมาไว้ตรงจุดที่เก็บไม้ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราแพลนกันว่าเราจะใช้ ATV คันนี้ค่ะ แล้วก็ขนไม้ใส่กระบะ เพื่อที่จะลากไม้ขึ้นมา แต่สรุปแล้วว่าทางความคิดนั้นไม่ดีเท่ากับว่าใช้รถกระบะเลยค่ะ ขับลงไปข้างล่างแล้วก็ขนไม้ขึ้นมาเก็บจะง่ายกว่าค่ะ
Yeah, Darren said he's got bad back problems. Yeah, and that's why. But like I told Darren, I said, well, just because you have bad back problems doesn't mean you can automatically just quit work. Disability. Oh, is that it? But his wife, has been real sick.
เวลาที่เราอาศัยอยู่ในป่านะคะ เราจะต้องขยันดูแลบ้านค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาดในที่นี้ก็คือบริเวณบ้านของเราอะค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ พวกหญ้าหรือพุ่มไม้ที่ไม่มีประโยชน์อะค่ะ จะขึ้นรกมากเลย แล้วก็จะเป็นที่อาศัยของงูค่ะ ที่บ้านอ้อยอาทิตย์ที่แล้วก็เจองูเหมือนกันค่ะ สามีก็เพิ่งจะฆ่าตายไป1ตัวค่ะ ใบไม้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ บนพื้น อันนี้คือเราทำการเป่าค่ะ เขาเรียกเป่าใบไม้ไปแล้ว 3-4 รอบนะคะ แต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็ต้องทำใจหน่อยค่ะ ใบไม้จะเยอะมาก แต่เยอะขนาดไหนเราก็ต้องขยันดูแลค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เป่าเลย แต่ละปีใบไม้มันหมักหมมนะคะ มันก็จะทำให้บริเวณบ้านดูไม่น่าอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของคนที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ อยู่ในป่าไม้ เป็นยังไงบ้างคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
I had a dream you were with me, silent and shrouded in light, holding your hand out to lead me into the darkness of night. It's been a year since I've seen you, as long as the last time we spoke. But inside this moment I feel you guiding me through the unknown.